ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดอยากจะได้ชุดงัวสาวเน้นๆงัวสาวล้วนๆนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่พลอยใสฟาร์มนะครับเด้อเพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่นะครับเนาะเอามาเลือกเอาเลยพี่น้องครับ งบหมื่นกว่าบาททันทีนะครับพี่น้องครับนี่ได้ตัวใหญ่ๆงามๆเลย เป็นงัวอ่าอเมริกันบราห์มันลูกผสมนะครับพี่น้องครับ กะพิกัดของอ่าพลอยใสฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกะสิมีแม่สาวอยู่ทั้งหมดสิบโตนะครับเนาะเดี๋ยวกะสิเอาเป็นชุดมาอ่าเลี้ยงไว้ทางนี้ให้พี่ให้น้อง อ่าเบื้องที่ละชุดเนาะเบื้องต้นก็สิเบื้องชุดหาโตนี้ก่อนนะครับพี่น้อง สีใหม่ๆนะครับสุดโตนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะเอาก่อนอื่นไปทักทายกับทางจอยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็มีชุดงัวสาวมาให้สิบโตนะจอยเนาะ
ค่ะ
ครับผมราคาคลิปนี้เป็นยังไงครับ
ก็เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นกลางๆไปหาหมื่นปลายค่ะ
ครับส่งฟรีห่อใส่
กะส่งฟรีร้อยห้าสิบโลค่ะพี่เพราะ
ร้อยห้า
คลิปนี้รอบนี้เปิดเอาเบาๆเลย
ครับเอาโทรก่อนไหนก่อนคือเก่าครับพี่น้องเบอร์โทรศัพท์
จ้ะ ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่สองสามสองหกค่ะ ไอ้เฟซบุ๊กกับพลอยสายฟาร์มค่ะ
ครับผมเอาตัวแรกเลยเนาะ
จ้ะเอาเอาเป็นสาวหน่อยตัวนี้ค่ะ
อ่ะ สาวแดงใหม่ๆเนี่ยพี่น้องสีนี่ย่างจัดเลยเลยครับเด้อเอาชุดแรกหาโต น้องอายุจักเดือนลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะได้ประมาณหกเดือนค่ะพี่
ช็อกโกแลตหกเดือนส้นสูงอยู่ที่
ค่ะ ร้อยยี่สิบห้าบวก
ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ค่ะ ยี่สิบห้าบวกลบ
เอาตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เอาสิบห้าร้อยค่ะ
อ่ะหมื่นห้าห้าร้อยเด้อพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยห้าสิบโล แม่นจ้ะเบาๆเลย
ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบโล
จ้ะ
แล้วก็ง้ออยู่นี่ฉีดยาพยาธิยาบำรุงวัคซีนให้ครบเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะไอ้ปากข้าวเปื่อยไอเฮ็ดให้แล้วค่ะ
อ่ะ ปากเท้าเปื้อยก็ฉีดให้แล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละแดงจัดบดเข้มนะครับพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าบวกบวกสีนี่บ่ปานบ่ด่างเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เบื้องข้างขวากะ อ่าดีแหละครับสีเดียวกันบ่มีจุดบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิพาไปเบื้องอ่าข้างทางซ้ายดีกว่านะครับเนาะสีคือกันนั่นแหละพี่น้อง อ่ะเบื้องเอานะครับ เบื้องหน้าตาเป็นยังไงหันหน้าทางนี้ลูก นี่นะครับหมื่นห้าห้าร้อย นะครับ นี่เบื้องแผ่นหลังดูเอา นะครับชัดๆเอาเล็บแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ เออนี่เบื้องด้านนี้อีกที่หนึ่งครับเบื้องความสมส่วนตัวบักยาวนะครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง นี่ตัวสวยๆเลย สีนี่ย่างแจ่มสีตัวนี้คันว่าตรงปกนี่อ่าบ่ต้องเอาพี่น้องครับอันนี้การันตีให้เลยผู้ใดเน้นเรื่องสีนะครับเนาะเอา นี่บรามันลูกผสมผู้ใดหาอยู่มาเอานะครับเนาะมีให้เลือกหลายเลยครับพี่น้องครับ มูนานาตันตันกับแห่งหลาย เอาตัวแรกตัวที่สองครับบัดนี้
ค่ะ
ตัวที่สองสีกับแดงเข้มขึ้นกันนะครับเด้อ เอา
ตัวที่สองก็เป็นลูกช็อกโกแลตที่กันค่ะ
ตัว ช็อกโกแลตแดงเข้มแล้วก็บดลึกขึ้นกันนะครับเนาะ
ค่ะอายุก็ซ้ำๆกันค่ะหกเดือน
อายุประมาณหกเดือนได้อพี่น้องครับนี่หกเดือนเพิ่งยานมนะครับเนาะส่วนสูงน้องเท่าไรตัวนี้
ประมาณร้อยยี่สิบบวกลบได้คือกันค่ะ
อันนี้ใส่ประมาณร้อยยี่สิบเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เมื่อหนาหาร้อยคือกันค่ะพี่
อ่ะราคาหมื่นห้าห้าร้อยสำคัญผู้ใดยกคูไปกับที่ลดพิเศษให้เด้อครับพี่น้องเอา
จ้ะ จ้ะ ยกคู่ก็ลดได้นิดหน่อยค่ะแล้วก็ส่งให้
เบื้องด้านขาดหรอสิมาเบื้องมุมนี่นะครับเนาะนี่บดก็คือหมายถึงหูดำนะครับเขาลึกเด้อครับเด้อ นี่ เบื้องหน้าเบื้องแข้งขาเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ เบื้องแผ่นหลังเอาเบื้องใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องครับทั้งมุมสูงมุมต่ำ ดูหลายๆมุมใส่กันนะครับเนาะ นี่อ่ะ นี่นะครับ สีด้านขวานะครับเนาะ กะบัวปานบัวดังนะครับพี่น้องเบื้องสีด้านนี้ ด้านขวาบัวปานบัวดังนะครับ เออเดี๋ยวที่พาออกก็เบื้องด้านนี้นะครับ เออ นี่นะครับตัวที่สอง สวยๆแดงๆเลยนะครับเนาะ หมื่นห้าห้าร้อยนะครับ เออ
ไอ้จ้าคนคนเพิ่นนี่ไอ้หมูเลียเด้อค่ะบ่บ่บ่แม่นว่าหยองไอ้นี่เด้
โอ้ขนมูมันเรียกกันซื้อนะครับเห็นขนฟูๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะมันเลียกัน จ้าปกติคนเพิ่นก็เรียบอยู่
อ่ะ นี่นะครับเนาะสองสองเบอร์เลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์ที่สามนะครับเนาะ อ่ะเออเบอร์ที่สามตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเลยนะครับเด้อ ตัวนี้นี่อ่าน้องอายุจักเดือนเลยจอย
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนส่วนสูงร้อยเท่าสามสิบเดือนตัวนี้
ค่ะ ประ ประมาณร้อยสามสิบบวกลบได้ค่ะ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบเด้อครับ
จ้าเฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อยตัวนี้
ลูกพ่อใดก่อน
เป็นลูกดีบีค่ะ
ดีบีอันดามันนะครับเห็ดเขาให้แล้วโครงสร้างยาวใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้สีแดงเข้มคือกันนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวที่รอน้องหันหน้ามาทางนี้เขากัน ตัวนี้ก็บดเข้มดีคือกันนะครับตัวนี้เห็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่
หมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับจะได้ใส่ประมาณร้อยสามสิบนะครับส่วนสูงพี่น้องครับ นี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยเดี๋ยวจะให้เบิ้ง หน้าตาแล้วก็เบิ้งแผ่นหลักไปพร้อมมุมนี้เนาะเอาเบิ้งหลายๆมุมใส่กันพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับเด้อ นี่หลังแตกๆเปๆนี่แหละครับผม อ่ะ นี่ หางมดดอกบัวแซมขอขาแข้งขาดำนะครับ อ่ะ นี่โบด นี่ อ่ะตัวที่สามกับแดงเข็มบ่มีลายบ่มีจุดคือกันครับพี่น้องครับตัวนี้ แดงเข้มย่างงามเอาเบื้องมุมนี่นี่ แต่ว่ามันที่ย้อนเสียงนะครับผมเลยบ่อยากหยังมานี่ อ่ะ สวยอยู่พี่น้องครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะจอยเนาะ
ค่ะ
อ่ะต่อได้อีกเอาผู้ใดอยากยกยกชุดสามตัวนี้ไปเลยนะครับ เน้นเรื่องสีเอาสามตัวนี้ไปนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เบื้องมุมใดอีกวะพี่น้อง นี่นะครับ อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังไกลๆนะครับเนาะ ดูชัดๆอ่ะสามตัว นะครับเนาะสามเบอร์เลยพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้งอ่ะ เบอร์ที่สี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เป็นอวยงวดตัวที่ให้เข้ากัน ครับเนาะนี่ ตัวที่ตัวที่สี่นะครับ เออ นี่ตัวที่สี่โอ้ตัวนี้ใหญ่ใส่น่าจะร้อยสามสิบได้คือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะสิไว้ให้นิดนึงเออนี่
ประมาณร้อยร้อยสามสิบกว่าๆค่ะตัวนี้
ร้อยสามสิบกว่าตัวนี้ลูกพ่อได้จ่อย
ไอตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กโชค่ะพี่
บิ๊กโชจักเดือนเหรอครับ
เก้าเดือนเขาสิบเดือนค่ะ
ส้นสูงร้อยสามสิบกว่าๆนะครับเนาะ
เก้าเก้าเดือนกว่า แมนค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยค่ะ
ครับตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เฮ็ดเขาจะหน่อย เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะหนังหนา
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเด้อ หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับนี่แหละตัวใหญ่อ้างลึกดีนะครับพี่น้องหมื่นเก้าห้าร้อย เออนี่นี่นี่เบื้องฐานนี่ยังงามเลยนะครับเนาะเอาเบื้องมุมนี่ก่อนนะครับเด้อเบื้องความสมส่วนครับ อ่ะเบื้องด้านขาหน่อยสิพาเบื้องมุมสูงเบื้องด้านหน้าเฮ็ดเขาให้แล้วหนังข้อหนาสนในพี่น้องเบื้องเอานี่หมื่นเก้าห้าร้อย ได้ตัวหนาๆนี่หน้าตาเบื้องชัดๆครับ ดูชัดๆไปเลย เบื้องแผ่นหลังเอานะครับ นี่หูดำส้มไหนผมจะถ่ายให้เบื้องใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่เบื้องเล็บเบื้องแข้งเบื้องขาใกล้ๆเรื่องนมนี่ก็ถือว่าบ่เป็นไอ้ตำหนิอย่างนะครับเด้อผมก็สิบ่บ่บ่ได้เด่นบันไดนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ นี่ ขาบ่ถกบ่ถอนเครื่องดำบดนะครับเนาะ เออใส่ร้อยสามสิบบวก สีในเบื้องข้างเดียวแล้วนะครับเนาะ เออ เดี๋ยวแถบเป็นเอาออกไปเดี๋ยวจะพาเบื้องตัวที่หานะครับเนาะ เออปลดไปเลย อ่ะเอาดึงหนักไว้ทางซ้ายครับอันนี้ เออขาไปเลย นะครับนี่สิพาเบื้องทางขวาของน้องเขาอ่ะ นี่ นี่ อ่ะตัวที่หาครับผม ตัวที่หาตัวนี้ก็ แดงดีคือกันแดงบดลูกของพ่อไหนใจ
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเลนะครับ
จ้ะได้
น้องจักเดือนแล้ว
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนนะครับ
แข้งขาใหญ่ตัวนี้
อ่าแข้งขาใหญ่ สิบเดือนนะครับ สูงเท่าไหร่
สูงร้อยน่าจะร้อยสามสิบบวกบวกได้ค่ะ
ร้อยสามสิบบวกตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เอาเบาๆค่ะหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
นี่ตัวละหมื่นเก้าหาละตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ปกติก็เปิดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเด้อสิพาเบื้องด้านหน้านะครับหมื่นเก้าหาร้อยโครงสร้างใหญ่ดี นะครับเนาะนี่เบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องเอาใกล้ๆดูชัดๆนะครับ นี่เด้อ สิพาเบื้องทางเงาหางนะครับ นี่หน้าตา ด้านท้ายนะครับเนาะ เอาเบื้องเอานี่หน้านะครับพี่น้อง เออ นี่ นะครับ หาตัวแล้วพี่น้องครับ ห้าตัวแล้วขนาดนี้ลงมาแล้ว อ่ะ นี่ อ่ะเบิ่งเอาชัดๆพี่น้องเออขนาดนี้ลูกนะ เอ๊ะนี่ อ่ะ หาตัวตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับ นี่เด้อชุดต่อไปจากเบอร์หกฮอดเบอร์สิบนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาเลี้ยงไว้หม่องทางเก่าเนี่ยแหละครับผมมูหัวขาวมูตัวหนาๆนะครับจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าชุดต่อไปครับ อ่าพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งฟังนี่ก็สิเป็นเบอร์หกนะครับพี่น้องครับบัดนี้ เอาจอยเบอร์หกตัวนี้นี่ลูกพ่อใด
เป็นลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเล่น้องจักเดือนเหรอครับ
ค่ะได้ประมาณแปดเดือนกว่าค่ะพี่
แปดเดือนกว่าได้พี่น้องสติงเล่อ่าส้นสูงน้องอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาตีเป็นร้อยยี่สิบแปดบวกลบค่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบแปดเกือบร้อยสามสิบด้วยครับพี่น้องลูกสติงเล่นะครับเนาะนี่หนังข้อหนาๆขอบหูดำโบดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าอ่าใส่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่สำหรับงัวอายุบ่ทันหลายตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับเบอร์หกนี่
กะเอาเอาเอาเป็น ราคาขายเลยเนาะค่ะ
เอาราคาขายไปเลยนะครับ
สิบเก้าห้าร้อยจ้ะส่งฟรีร้อยห้าสิบโลค่ะ
อ่ะหมื่นเก้า
ปกติก็เปิดสองหมื่นกว่า
หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีร้อยห้าสิบโลงัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บอค่ะ
สีแดงดีเดี๋ยวผมสิพาเบื้องหน้าชัดๆนะครับพี่น้องเป็นงัวที่หนังหนา
เนื้อหนังหนังหนา
หนังข้อย่นๆแล้วก็เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะนี่แหละ หลังก็เริ่มแตกๆแล้วครับพี่น้องครับ เอา เล็บก็ถือว่าบ่มีปัญหาอย่างครับพี่น้องครับตำหนิไม่มีนะครับเนาะ นี่แหละหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้อง อ่ะนี่ เอาเงาหางใหญ่ดีอยู่ดอกครับพี่น้องครับอันนี้คือเบอร์ที่หกนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ สีกับบ่ปานบ่ดังบ่อย่างน้อยใจเนาะ
บอค่ะ
นี่
สีเสมอกันทั้งสองฝั่ง
เบื้องข้างเดียวแล้วเลยนะครับพี่น้องครับสีเสมอกันนะครับเนาะ นี่ เบื้องชัดๆเบื้องหลายๆมุมใส่กันพี่น้อง ผู้ใดหางัวหมื่นกว่าบาทอยู่เมื่อเลือกเอาบืดบ่อยากครับผม จากพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะ นี่ เบอร์หกนะครับ แต่สิภาพเบื้องเบอร์เจ็ดนะครับตัวข้างๆกันนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนเอาตัวนี้ยาวออกไปก่อนนะครับเนาะ ไปลงไปเร็วไปนี่ นี่นะครับเด้อต่อไปเป็น อ่าเบอร์เจ็ดนะครับ ตัวนี้นี่งัวจักเดือนแล้วครับ
หัวได้ จะเข้าหกเดือนค่ะ
อันนี้ลูกพ่อใดนี่
เป็นลูกทศพลค่ะพี่
ลูกของทศพลอายุจะเข้าหกเดือนนะครับพี่น้องส้นสูงนี่ก็สิประมาณร้อยยี่สิบแล้วจอยเนาะตัวนี้
ค่ะ ค่ะร้อยยี่สิบบวกบวก
ร้อยยี่สิบบวกบวกตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่นี่
เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้องครับลูกของทศพลนะครับเด้อ
เขาก็เฮ็ดให้แล้วค่ะ
อันนี้ก็ครับโอ้เขาเฮ็ดให้แล้ว
เรียบร้อย ไอ้นี่แมนค่ะเอ็ดเขาเฮ็ดยังให้แล้ว
นี่นะครับพี่น้อง เอา นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องด้านขวา ของน้องเขานะครับเนาะ เออนี่ เบื้องด้านขวานะครับนี่หมื่นสี่ห้าร้อยได้อพี่น้องครับตัวนี้ หมื่นสี่ห้าร้อย แข้งขาดำๆนี่นะครับผมอ่ะ เบื้องเอานะครับ ขอบหูนี่บนลึกเลยนะครับเด้อ ดำลึกนะครับ เบิ้งแผ่นหลังนะครับ เดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ้ง เงาหางเบิ้งกกหางให้นะครับเนาะ เออ นี่นะครับเดี๋ยวผมติ อวยมาให้นะครับเนาะ อึ๊บเออมาลงมาเร็วอ่ะเอาปล่อยอวยมาเร็ว เดี๋ยวได้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวได้พี่น้องม้วนบกเว้ย
จับหาง
อ่ะนี่นะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่เอาเบื้องข้างเดียวเราก็แล้วเดี๋ยวพี่น้องครับกับตัวค่อนข้างใหญ่อยู่เบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องครับ ต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์แปดเนาะ เบอร์แปดอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องบัดนี้ เบอร์ที่แปดตัวนี้ก็สูงน่าจะร้อยสามสิบบวกบวกได้แล้วล่ะ
ประมาณร้อยสามสิบสามบวกค่ะ
ร้อยสามสิบสามบวกตัวนี้นี่ลูกพ่อไหนจักเดือนแล้วครับ
เป็นลูกเคฟสามหนึ่งค่ะได้ประมาณเก้าเอ้ได้ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ลูก ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเดือน เค เอฟ สามหนึ่ง สูงร้อยสามสิบสามได้นะครับจอยเปิดถัดตัวนี้
เอาสิบแปดห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นแปดหาร้อยนะครับตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งหน้าตานะครับ
ค่ะ เนื้อหนังหนาดี
เห็นด้านข้างไปแล้ว ตัวนี้ก็หนังหนาดีขึ้นกันนะครับพี่น้องมีความลึกความอ่างแล้วก็โครงสร้างใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่อ่ะ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับ อ่ะเบิ้งมุมนี้ไปดิเบิ้งแข้งขาตัวนี้นะครับเด้อ
ตัวตัวนี้เล็บเล็บเพิ่นก็จะยาวน้อยหนึ่งค่ะ
เล็บใด
แม่นแต่ว่าบ่แม่นขี้กันดอกเล็บยาวหน่อยหนึ่งแต่พอเพิ่นเคยอยู่คอก
โอ้เล็บ เล็บยาวนิดนึงว่าสั่นพี่น้อง
ดิน
เล็บใดเล็บหลังบ่ เดี๋ยวเด้อเอาหาไอหางบ่ดอกว่าแซมนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยติ
แม่นค่ะ
หมื่นแปดห้าร้อยตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวติพาเบิ้งอีก อ่าข้างหนึ่งนะครับเนาะ ข้างนี้ก็บ่ปานบ่ด่างดอกพี่น้องครับเอาสีคือกันเลยเด้อครับพี่น้องครับ สีเหมือนกันเลยนะครับ เจ็ดแปดเบอร์แปดเด้อครับพี่น้อง เบอร์ที่แปดเนาะตัวนี้ เออ นะครับ อ่ะตำหนิบ่มีนะครับเบอร์แปด เดี๋ยวต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์เก้าเป็นงัวเทางัวขาวนะครับพี่น้อง
ไปเลยไป
เออนี่เอาปล่อยไปเลยนะครับ
ไปเลย
นี่นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์เก้าเป็นงัวเทางัวขาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้น้องจักเดือนแล้วครับใจ
ไอเป็นลูกของโตโน่ได้ เก้าเดือนค่ะเก้าเดือนกว่า
ตัวนี้ลูกของโตโน่ เก้าเดือนกว่านะครับ อ่ะนี่เก้าเดือนกว่าสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวกค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง อ่ะสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับเดี๋ยวนะพี่น้องเพียกมันค่าคอมัน สูงร้อยสามสิบเดี๋ยวผมหามุมไทยกันนะครับ เอ่อ เออนี่อ่ะร้อยสามสิบ นะครับ เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอามองเอาเลยค่ะสิบหกห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นหกห้าร้อยเด้อพี่น้องครับ
ค่ะ เบาๆให้เลยส่งฟรีให้พร้อม
หมื่นหกห้าร้อย หมื่นหกห้าร้อยนะครับเนาะ เอาส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลนบ่ใจ
ค่ะ
นี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอวยสีให้พี่น้องเบิ้งคักๆก่อน นะครับ อ่ะนี่ เออนี่เอาด้านขวานะครับ เออนี่เอายืนดีๆลูก เออ อ่ะพยายามอวยเออนี่นี่สีอยากเห็นสีชัดๆนะครับเนาะ อ่ะหน้าติงงๆจากหน่อยได้พี่น้องนะ นี่หน้าตาหนังหนาดีอยู่ตัวนี้หมื่นหกน้อยใจ
ค่ะหมื่นหกห้าร้อยค่ะ
หมื่นหกห้าร้อยนะครับเด้อ อ่ะ นี่ เออนี่เด้อโอเคแล้วครับ อ่ะ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ้งตัว อ่าเบอร์สุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
เบอร์สุดท้ายนี่แดงหนาเลยนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ตัวนี้แดงๆหนาๆนี่แหละ ตัวนี้นี่เบอร์ที่ไหน
เป็นเบอร์สิบค่ะ
เบอร์สิบลูกพ่อได้ใจงามๆตัวนี้
งามๆเลยตัวนี้ เป็นลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่นค่ะ
เออ เจ็ดเจ็ดเก้าน้องจักเดือนแล้วครับ
ได้ หกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนค่ะ
หกเจ็ดจะเข้าเจ็ดเดือน
จ้ะ
อ่าสูงอยู่เท่าไหร่ครับจอยแม่นี่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับเด้อ อ่ะหางหนาๆนี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องด้านหางนะครับพี่น้องนี่สีด้านซ้ายกับบ่ปานบ่ดังไทยบักดาวตัดตัวงาม ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
ยี่สิบสามห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องครับตัวหนาหนาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักหุ่นหนาหนาแบบนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อยมาเลือกเอาเลยจากพลอยใสฟาร์มนะครับ อ่ะมีเด็ดมาให้ หลากหลายนะครับเนาะอยากได้ตัว งามๆกับสองหมื่นสามพันต่อหุ่นกับหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่หลังย่างเปเลยนะครับได้สุดนี้พี่น้อง นี่ เอาหูสั่นบามัน ถ่ายบักนาวตัดนะครับ ตัวนี้ย่างแจ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อเอา นี่เลือกเอาเลยเงาหางกลมๆเปๆใหญ่ๆ นี่สีด้านขวากับบ่ปานบ่ดัง เอาเบิ่ง ด้านหน้านะครับ นี่ตัวนี้ที่เด็ดครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันเลือกเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะจอยเนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็ขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ